ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแบม
จ้าสวัสดีค่ะ
ไปไหนมาเอ่ยวันนี้มาถึงสวนพี่ได้
<laughs> วันนี้ทำอะไรอยู่คะพี่ปู
ก็พอดีมาห่อฝรั่งกันอ่าซุยมี่หมดแล้วรอบรอบที่แล้วหมดแล้วตอนนี้ก็ ก็คือทำต่อเลยเพราะว่าลูกค้าเรียกร้อง
ค่ะ
อ่าเป็น เป็นฝรั่งที่ทำชื่อเสียงให้กับสวนพี่อะนะต้องบอกตรงๆ
ค่ะแปดไร่ไฮโซใช่ไหมคะ
ใช่แปดไร่ไฮโซจ้ะ
อยู่เขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ
ก็ อ่าอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรจ้ะเนี่ยก็ห่อห่อแล้วก็ลองทำโค้งดูสองสามต้นแต่ว่าก็ห่อไปได้เยอะละ
จ้ะ
สั่งถุงมาพันใบหมดแล้วเนี่ยเพราะว่า อ่ากิมจูด้วย
ค่ะ
กิมจูหมดก็เลยย้ายมาสุยมี่อ่าก็อีกประมาณหกสิบวัน
ค่ะ
ก็ผลผลิตออกสู่ท้องตลาดหรือลูกค้าท่านใดที่รอในเรื่องของสุยมี่อยู่ก็รออีกแค่หกสิบวัน
ค่ะ ฝากเบอร์นิดนึงค่ะ
เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ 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 หก ห้านะจ๊ะสนใจ